สวัสดีครับช่องสายรุ้ง FC Channel นะสายรุ้งน้องสายรุ้งนั่นเองนะครับ ก็ กำลังเล่นกับ พี่ทับทิมนะครับ น้องสายรุ้งเล่นแมคโคร พี่ทับทิมขับรถบรรทุกนะ โอ้สายรุ้งขับรถแมคโครตัวนี้ แม่นปะ โอ้ตำตักดินอย่างดี อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างนะ น้องสายรุ้งไซต์งานก่อสร้างบ้านของสายรุ้งนั่นแหละนะครับ เลย ฉาบเสร็จแต่ยังไม่ได้ทำ อะไรต่อเพราะว่าผู้รับเหมายังไม่เข้านะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเหมา ก่อสร้างแบบให้เหมาเอาเลยนะครับ ที่ช่องน้องสายรุ้งนะครับ ช่อง เอาเดี๋ยวตักไอ้นี่เดี๋ยวตักใส่ ว้ายรถความเลย <laughs> รถคว่ำรถคว่ำ เออ โอ้แมคโครยกดีเว้ยปืนนี่สิเฮ็ดเสียงนั่นไม่ตีว้าย ไปส้นรถเขาขวำมันแล้วเนี่ย เออมือกอบเซล ไอ้ขับไปเทพ อืม ตักไหมเด้อตักไหม เออ
ได้เดียว